เปิดใจพลเมืองดีขัดขาสาวม.6 ที่ควงมีดไปชิงทองกลางห้างดังนะคะจนกระทั่งโซเชียลต่างขนานนามว่าซุปไก่สกัดหรือจะสู้ลุงสกัดค่ะ ไปดูกันหน่อยนะคะ คุณลุงคนนี้นะคะ เป็นที่รู้จักในแวดวงสื่อมวลชนเป็นอย่างดีค่ะ เรียกกันว่าพี่เล็กค่ะ เป็นช่างภาพอาวุโส วันนั้นเนี่ยพี่เล็กไปซื้อของนะคะ แล้วก็ไม่ใช่วันทำงานด้วย กระทั่งไปพบพิรุธบางอย่างค่ะ ซึ่งเห็นแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นการชิงทองแน่ๆ เพราะว่าส่วนของพนักงานร้านทอง มีการเรียกว่าหยิบนะคะ มีการโกยทองเนี่ยเรียกว่าเป็นกำมือให้กับลูกค้า พี่เล็กก็บอกเอ๊ะแบบนี้มันชักจะยังไงค่ะ ก็เลยซุ่มดูจนกระทั่งนี่แหละค่ะ ผู้ก่อเหตุวิ่งมาตรงทางของพี่เล็ก ก็เลยยื่นขาสกัดไปอย่างนี้เลยจนกระทั่งทำให้ผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นน้องนักเรียนชั้นม.6 อายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นถูกรวบไว้ได้ทำให้ทองทั้งหมดกว่า 30 กว่าบาทนะคะ รวมมูลค่ากว่า 400,000 บาทเนี่ยไม่ได้ถูกนำไปใช้การแต่อย่างใดนะคะ ถึงมือเจ้าของร้านทองเป็นที่เรียบร้อย อย่างนี้ค่ะพี่เล็กนะคะ หรือหลายคนเรียกว่าลุงจุดสกัดนะคะ ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะว่า พอทีแรกเนี่ยนะคะ ก็ไม่เห็นว่าเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงค่ะ เพราะว่ามีการปิดบังใบหน้า กระทั่งพอเห็นว่ารวบตัวได้ เห็นว่าเป็นผู้หญิงแล้วอายุเพียงแค่ 17 ปี ก็ตกใจมากค่ะ ถามว่าต้องย้อนเวลาไปเนี่ยตัวเองจะย้อนเวลาไปไหมไม่ย้อนเวลานะคะ ถามว่าสงสารน้องไหมก็เห็นใจ แต่เมื่อทำแล้วนะคะ ส่วนของการชิงทองนั้นเป็นพฤติกรรมที่ผิดกฎหมาย ส่วนของพี่เล็กนั้นก็ต้องยืนยันที่จะทำแบบนี้นั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะ น้องที่ชิงทองได้รับการประกันตัวไปแล้ว โดยผู้อำนวยการโรงเรียนที่น้องเรียนอยู่นะคะ คงต้องมาตามกันต่อนะคะ กับกรณีนี้ นี่คือสิ่งที่เราจะฝากเอาไว้เป็นอุทาหรณ์เรื่องของการออมเงินออนไลน์ แล้วก็คิดสั้นทำในสิ่งที่ไม่ควรทำค่ะ